สวัสดีค่ะ ชาวราศีกันย์นะคะ หน้าที่การงานการเงินความรักในเดือนตุลาคมนี้จะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ มาเริ่มหัวข้อแรกกันเลยนะคะ หัวข้อของการงานนะคะ การงานชาวราศีกันย์นะคะ สองไม้เท้าค่ะ ราชาถือไม้เท้านะคะ เจ็ดถ้วยค่ะ เก้าเหรียญนะคะ สามเหรียญค่ะ สองเหรียญนะคะ ใต้สำรับ การงานชาวราศีกันย์นะคะ อ่า คุณรอคอยอะไรอยู่หรือเปล่า เป็นเหมือนแบบโลกทั้งใบของคุณในเรื่องของงานนะคะ คุณมีการวางแผนอย่างแยบยลมากนะคะว่า จะเริ่มเก็บเกี่ยวถ้วยไหนดี จะสร้างรายได้ตรงไหนดีนะคะ ในตัวตนของคุณนะ เป็นเก้าเหรียญอยู่แล้ว เต็มไปด้วย เอ่อ พลังแห่งขุมทรัพย์ทางปัญญา นี่ <laughs> นะคะ แล้วก็ แบบว่า you so proud อะ หมดประมาณนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็จะได้ คุณอะจะต้องมีเหมือนแบบกิจกรรมที่มีเหตุเข้ามาที่ต้องช่วยเหลือลูกน้องบริวารด้วยนะคะ แล้วก็ คุณน่ะยังวิ่งวิ่งวิ่งรอคอยอยู่ว่า จะเลือกเหรียญไหนดีในเรื่องของงานนะคะ ตอนนี้วิ่งติ้วเลยนะคะ ว่า มันเป็นเรื่องที่เหมือนแบบ infinity อะ ในเรื่องของงานนะคะ ว่าคุณจะ จัดการในเรื่องของตรงไหนดีนะคะ ที่มัน make money ได้เต็มที่สุดประมาณนี้คุณเริ่มคิดแล้วแหละ แต่ว่ายังไม่ได้ตัดสินใจนะคะเนาะ so proud มาก มาดูหัวข้อต่อมาเลยนะคะ หัวข้อของการเงิน การเงินนะคะไฟแนนซ์นะคะ ว่าจะปังไหมในเดือนตุลาคมนี้นะคะ เห็นขนแหว่งแหว่ง ริ้วๆอะไรอย่างนี้ไหมนะ รู้ไหมหมวยอ่ะเอาแบตเตอรี่ที่แบบว่า ชาร์จติด แล้วก็ไม่ติดชาร์จติดแล้วก็ไม่ติดประมาณเนี้ยชาร์จ ติดติดบ้างไม่ติดบ้างเงี้ยไถขนให้น้องดอลลาร์ตอนนี้กลายเป็น <laughs> มีขนบ้างแล้วก็เตียนบ้างมีขนบ้างเตียนบ้างมันก็เท่นะคะน้องดอลล่าก็อืมรักแม่เนาะตามใจแม่ให้แม่ถ่ายเองน้องดอลล่าเป็นเชื้อราทางผิวหนังตั้งแต่หมวยเอาน้องมาเลี้ยงสองเดือนแล้วตอนนี้ก็คือเหมือนแบบว่าแมวคอนโดเนาะไม่ค่อยไม่ค่อยตากแดดเขาก็เหมือนแบบเป็นเชื้อรานะคะเพราะว่าเขาเป็นสัตว์สีเทาที่มีขนโดยเฉพาะหมาแมวเนี่ยเขาก็จะเป็นเชื้อราถ้าเขาไม่ได้รับ แสงแดดอย่างเงี้ยเหมือนแบบ ผิวหนังอับชื้นนะเนาะวิ่งเล่นมาอับชื้นมันก็ไม่เหมือนคนนะคะเวลามีขนเนี่ยมันก็จะเป็นเชื้อราขุยๆซึ่งน้องดอลล่าเป็นอย่างนั้นตลอดนะคะตลอดเวลากลายเป็นแมวเปอร์เซียขนยาวที่เป็นขนเตียนจ้ะ แล้วก็เป็น คุณแม่หมวยเนี่ยแหละที่เป็นซาลอนนะคะอืมมันก็ไม่ได้เก่งเนาะเรื่อง เรื่องแบบว่าไถขนนะคะก็เลย เป็นอย่างที่เห็นเมื่อกี้ละเนาะ หยวนหยวนนะลูกนะ หนึ่งถ้วยค่ะว้าว ขอกู้หน่อย รวยนะคะ หนึ่งไม้เท้า เจ็ดไม้เท้านะคะ อัศวินถือดาบค่ะ เก้าไม้เท้านะคะ The Chariot นะคะ การเงินนะคะคุณเต็มที่ในเรื่องของการให้มากเลยนะคะแล้วก็เหมือนแบบว่า มีคนพุ่งทะยานเข้ามาหาคุณนะแต่คุณก็เหมือนแบบปกป้องปกป้องตัวเองนะคะตอนนี้รู้สึกเหมือนแบบว่าพยายามที่จะลุกขึ้นมาแบบตัดสินปัญหาตะหนีทีเหนียวแล้วในเรื่องของการเงินนะคะมัธยัสถ์มากขึ้นนะคะเพราะว่าอะไรเพราะว่าสิ่งที่ผ่านมาคุณเนี่ยพี่นี้มีแต่ให้นะคะแล้วก็รู้สึก ให้ด้วยความ รู้สึกว่าคุณให้แล้วก็อึดอัดมากด้วยนะคะแล้วก็ที่สำคัญน่ะคุณน่ะ ต้องใช้เงินในเรื่องของการเดินทางติดต่อสื่อสารเจรจานะคะในเรื่องของการเงินเนี่ยที่จะต้องใช้ไปมันจะหมดกับตรงนี้ด้วยนะอืมมาหัวข้อสุดท้ายแล้วหัวข้อของความรักนะคะความรัก ในเดือนตุลาคมนี้จะ เป็นอย่างไรบ้างนะคะ ความรักราศีกันนะ สองไม้เท้านะคะ สี่ดาบค่ะ อู้ สิบถ้วย อัศวินถือเหรียญนะคะ หกถ้วยค่ะ แปดเหรียญ โอเค คุณน่ะรอคอยคนรักที่เป็นเหมือนโลกทั้งใบของคุณอยู่ เป็นคนที่ สร้างครอบครัวกับคุณได้คือคนคนนั้นนะคะ แล้วก็ที่สำคัญถึงแม้ว่า มันจะมีเรื่องหักหลังกันเกิดขึ้น คุณน่ะก็จะพยายามที่จะ ลุกขึ้นมาให้มันเป็นครอบครัวให้ได้ประมาณนี้เนาะ หนูไม่รู้ว่าคุณไปเจอเรื่องหักหลังกันมายังไงนะคะ แต่ว่าการเป็นครอบครัวของคุณยังคงอยู่กับคนคนนี้ ความรักยังคงอยู่กับคนคนนี้นะคะ แล้วก็อาจจะเป็นคนที่อายุน้อยกว่าคุณก็ได้นะคะ หรือว่าคุณกันอาจจะอายุน้อยกว่าก็ได้เหมือนกันเนาะ จะ เขาจะกลับมามอบความรักให้กับคุณนะคะ แล้วก็ มันจะมี ชัดเจนนะคะ ไพ่การวนกลับมา ชัดเจนมากนะคะ แต่ว่าคุณน่ะ จะเน้นในเรื่องของการทำงานหาเงินมากมากกว่า เพราะว่า ถ้าคนคนนี้อยู่ในแผนอนาคตการสร้างครอบครัวของคุณ คุณ ก็คิดว่าจำเป็นที่จะต้องตั้งใจทำงานเก็บเงินหาเงินนะ ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูไพ่ Romance Angel กันดีกว่านะคะ Romance Angel เนี่ยจะบอกอะไรเกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์ของ ชาวราศีกันย์บ้างนะคะ You deserve love นะคะ Getting to know each other ค่ะ ลิ้นไม่ได้เป็นอะไรแต่จมูกหายใจไม่ออกเท่านั้นเอง นะ <laughs> Let's go of control issue ค่ะ Let your friend help you นะคะ True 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 Love ค่ะ Chemistry นะคะ Here is love ความรักที่พุ่งทะยานมาอย่างรวดเร็วนะคะ Getting to know each other นะคะ มันเป็นความที่คุณนะได้เข้าใจละว่า อันไหนที่เป็น issue ที่เป็น toxic ในเรื่องของความรักอะ่ะ คุณอะจะปล่อยวางมันไปนะคะ เพราะ คุณอะได้ปรึกษาเพื่อนๆ ครอบครัวหรืออะไร everything ของคุณเรียบร้อยละ คุณปล่อยวางมันไปเลย คุณจะบอกว่าคุณปล่อยวาง คุณตัดทิ้ง และเชื่อไหมว่าการที่เป็น true love อ่ะ เดี๋ยวจะกลับมาให้และได้รับอย่างเท่าเทียมกันด้วยนะคะ อืม บรรลุแล้วสิเนาะ ตัดได้มันก็จะคิดได้นั่นแหละนะนะคะ มาคำตอบของ มาดูนะคะว่าคำตอบของนางฟ้าเนี่ย จะให้คำตอบอะไรในเรื่องของความรักของคุณบ้างนะคะ No ค่ะ Listen to your attitude. Look for a sign ค่ะ No No มาสองใบแล้วนะคะ ไม่เป็นไรถ้ายังไม่รู้เดี๋ยวมวย clarify ไพ่เพิ่มให้นะคะ เปิดเพิ่มให้เนาะ Romance ค่ะ Are you ready นะคะ clarify ให้เพิ่มนะคะคำว่า no no สองใบเนี้ยก็คือว่า success ค่ะ Let go นะคะ เขายืนยันมาแล้วว่า let go ทั้งนางฟ้าสองสำรับเขายืนยันแล้วว่า ถ้าคุณปล่อยวางมันได้ let it go นะคะอ่า ที่มันเป็น toxic นะคะ คุณทำได้อยู่แล้วในสิ่งที่คุณตั้งใจมาถูกทางแล้ว คุณจะได้ค้นพบนะคะว่า มัน success นะคะ การที่คุณปล่อยมันไป แล้วก็ยึดมั่นถือมั่น แล้วก็ trust ในเรื่องของความรักเนี่ย มันทำให้คุณน่ะได้คนรักกลับมานะคะ เพราะว่ามันเป็นความรักที่โรแมนโรแมนต์อยู่แล้วนะคะ โรแมนติกอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ การกลับมาครั้งนี้หรือว่าในความรักครั้งนี้คุณสามารถทรายมันได้เลยนะคะว่ามันจะเป็นในทิศทางไหน มันเป็นความคิดที่คุณทรายได้ออกมาหมดเลยนะคะ เขาบอกว่า อ๋อคุณพร้อมแล้วหรือยัง ที่จะได้รับความ สำเร็จในเรื่องของความรัก เพราะว่า success คำว่า success ในเรื่องของความรักครอบครัวที่คุณวางแผน แผนไว้ใน roadmap ในเรื่องของความรักคุณเนี่ย มัน success นะ ถ้าคุณ สามารถ let it go นะคะ อืม Let go ปล่อยมันไปได้เนาะ ปล่อยวางนะคะ <coughs> ทุกอย่างเกิดขึ้นด้วยการปล่อยวาง ทุกวันนี้หมวยก็เหมือนเป็นคนบ้านะคะ อะไรที่มันเครียดๆมากๆนะคะ แล้วมันไม่ใช่ในเรื่องของเรานะคะ เราอย่าไปอินเลย ถ้าเขาแบบแบบแปลงแปลงร่างกายร่างเป็นนางยักษ์ขโมคีปล่อยเขาไปเลยค่ะ หมวยหัวเราะใส่เลยนะคะ บางทีหมวยก็หลุดคำหลุดหัวเราะในขณะที่เขาเหมือนแบบกำลังปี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 นะคะ เดี๋ยวเขาเหนื่อยเขาก็หยุดเองนะคะ อืม เพราะสุดท้ายแล้วผลลัพธ์ก็คือว่ามันก็ต้องทำหรือว่าตอบโจทย์อยู่ดีนะคะ รูปธรรมมันจะต้องออกมาเป็นผลลัพธ์อย่างนั้นอยู่ดีนะคะ อันนี้มันก็คือเป็นเทคนิคของการอยู่บนโลกที่อยู่ยากเย็นขึ้นทุกวันนะคะ สำหรับสมัยนี้นะคะ มันก็เป็นอีกแนวคิดหนึ่ง attitude บวกๆสำหรับหมวยได้เหมือนกัน โอเค <coughs> มาดูกันเลยดีกว่านะคะว่าชาวราศีอะไรลัคนาอะไรที่มีผลกับชาวราศีกันย์บ้างนะคะ เดี๋ยวราศีกันย์เป็นราศีสุดท้ายแล้วนะคะ หมวยก็จะต่อในเรื่องความรักเลยนะคะ ความรักเจ้าขาประจำเดือนตุลาของทั้งสิบสองราศีด้วยนะคะ สู้ๆ เย้ <laughs> cheer up ตัวเองนะคะ <laughs> Aquarius ค่ะ ราศีกุม Aries นะคะ ราศีเมษ <coughs> Scorpio นะคะ ราศีพิจิก ก็มีทั้งลม ไฟ แล้วก็น้ำนะคะ ชาวราศีกุม เมษ แล้วก็พิจิกนะคะ ดูได้ทั้งลัคนาและราศีนะคะ กุมเมษพิจิกเนาะ ขอจบชาวราศีกันย์ ราศีสุดท้ายทั้งสามหัวข้อแต่เพียงเท่านี้นะคะ ก็ถ้าใครอยากดูเป็นแม่นยำจริงๆ ก็ทักไลน์ ไอ ดี หมวยมาได้นะคะ แล้วก็ที่สำคัญช่อง YouTube อย่าดูเพียงอย่างเดียวนะคะ มากดไลค์กด Subscribe แล้วก็มาคอมเมนต์กันเยอะๆนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดปุ่มติดตามนะคะ จะได้มี pop up แจ้งเตือนที่โทรศัพท์นะคะว่ามูเตทารอตบายหมวยหมวยมาแล้วนะคะ ก็ก็ฝากช่อง TikTok ด้วยนะคะ หมวยจะมีการไลฟ์สดนะคะ หมวยจะแจ้งทุกโพสต์นะคะ ล่วงหน้าสองวันนะคะว่าจะไลฟ์สดวันและเวลาไหนนะคะ มามา TikTok กันนะคะ ห้าถึงสิบ ท่านแรกหมวยจะฟรีแค่ละหนึ่งคำถามสุดท้ายนี้ก็ขอให้ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ โชคดีค่ะ บ๊ายบาย